ชอบมากจริงๆค่ะกับการอัดคลิปในรถ ก็วันนี้ ถูไถ ผัดวันประกันพรุ่ง เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำตลอดทั้งวันนะคะ จนกระทั่งตอนนี้6 โมงก็เพิ่งจะได้อัดคลิปแรก เนื่องจากว่าวันนี้ ซื้อของแล้วก็จัดบ้านนู่นนี่นั่น แต่มันไม่ใช่ข้ออ้างค่ะ จริง ๆ แล้ว ถ้าจะทำมันทำเมื่อไหร่ก็ได้ ดังนั้นเนี่ยแบบมาโฮมโปรอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะลงไปซื้อของก็อัดคลิปมันในรถเลยแล้วกันนะคะ โอเค เพื่อที่จะไม่ให้มันมีข้ออ้างอะไรทั้งนั้น ดูคลิปใน YouTube มาแล้วแบบชอบผู้หญิงคนนี้มากค่ะ ไม่สวยเป็นคนผิวดำนะคะ แล้วก็ภายในระยะเวลา 2 เดือนเนี่ยเขาทำเงินจาก YouTube ได้ 9,000 ดอลลาร์ 9,000 กว่าด้วยซ้ำแล้วเขาก็อัดคลิปบอกว่าวิธีคิดของเขาคือ เขาแค่โพสต์ค่ะ เขาแค่โพสต์มันลงไป เขาแค่ทำคลิป เพราะเขาไม่อยากกลับไปทำงานประจำอีกแล้ว เขาไม่อยากอดมื้อกินมื้อ เขาไม่อยากลำบากทำงานวันละ10กว่าชั่วโมง เขาไม่อยากเป็นอย่างนั้นอีกแล้ว และเมื่อเขารู้ว่า YouTube ทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนได้ YouTube ทำให้เขาสามารถไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์ได้ YouTube สามารถเงินจาก YouTube ทำให้เขาสามารถซื้อเสื้อผ้าใหม่ กินอาหารดีๆ ได้ มันไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องหยุดทำและจะต้องทำมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แล้วสิ่งที่แหม่มได้เรียนรู้จากผู้หญิงคนนี้นะคะ นั่นก็คือเขาบอกว่า energy สำคัญมากๆ คุณชอบไหมสิ่งที่คุณทำอยู่ ถ้าคุณชอบเล่าเรื่อง ถ้าคุณชอบแบ่งปัน ทำไมไม่ทำคลิปล่ะทำไมไม่ทำ YouTube ล่ะทำไมไม่บอกคนอื่นล่ะ ส่วนตัวเขาอะค่ะพอเขารู้แล้วว่าทำ YouTube มันได้ตังค์ ทำ YouTube แค่คุยเรื่องของเขาพูดเรื่องของเขาแบ่งปันเรื่องของเขา เขาไม่จำเป็นจะต้องจบปริญญา เขาไม่จำเป็นต้องมี ไปรษณียบัตรอะไรเลย เขาไม่จำเป็นจะต้องสวยด้วยซ้ำเพราะเขาเป็นคนดำเขาไม่แต่งหน้าเขาไม่แต่งตัวอัดคลิปในรถและใช้ iPhone 10 เขาเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งเขาสามารถทำรายได้ได้ แล้วทำไมล่ะทำไมอย่างเราเราอ่ะยังไม่ทำโอ้โหมันเหมือนโดนตบหน้าเลย หลาย ๆ คนมีความรู้หลาย ๆ คนมีปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก หลาย ๆ คนแบบเรียน ไป certify อันนั้นอันนู้นเป็นโค้ชนู่นนี่ master coach โอ้โหไปเรียนโทนี่โรบิน ไปเรียนทีฮาร์ไปเรียนหมดเป็นล้านน่ะเรียนพวกเนี้ยนะคะแต่คุณก็ยังไม่ทำคลิป YouTube อยู่ดี ดูแกรี่วีโอ้โหเสพโอป้าวินฟรีใครที่เป็นคนดังระดับโลกดูหมดนะคะ แต่ก็ได้แต่เป็นคนดู ได้แต่เป็นคนเสพ แต่ไม่เคยเอาตัวเองลงสนาม ไม่เคยทำโอ้โห พอเขาพูดคำนี้ออกมานะมันเหมือนโดนตบหน้าจริง ๆ จริง ๆ เพราะว่าที่ผ่านมานะเราอยากไม่มากพอ เราบอกว่าเราอยากได้เงินจาก YouTube เราอยากรวยขึ้น เราอยากมีรายได้มากขึ้น แต่เราก็ยังอยู่เฉยๆ ก็ยังไม่ขยับเขยื้อน แล้วเรามีข้ออ้าง โดยเฉพาะตัวแหม่มเองแหม่มมีข้ออ้างหลายเรื่อง ทั้งเรื่องไม่มีอุปกรณ์เดี๋ยวรอผอมก่อนได้ไหมยังไม่รู้จะทำเรื่องอะไร ไม่มีเวลา เดี๋ยวจะต้องทำอันนู้นอันนี้ก่อนมีข้ออ้างสารพัดแต่จริงๆมันคือข้ออ้างมันไม่ใช่เหตุผลมันไม่ใช่ความจริงค่ะมันคือข้ออ้างจริงๆแล้วขอบคุณแบบอยากจะขอบคุณช่องนี้มากเขาชื่อ โดแดช นะคะ ขอบคุณเขามากๆที่เขาส่งพลังงานมาถึงแหม่มแล้วแหม่มเชื่อเหลือเกินว่ามันเป็นเพราะแหม่มมองหาด้วยแหม่มก็ถึงเจอผู้หญิงคนนี้เจอวิธีคิดที่มัน Amazing มากเขาไม่ได้จบอะไรเลยเขาไม่ได้เป็น Master Coach อะไรเลยใช้โทรศัพท์ iPhone 10 ธรรมดาอัดในรถบางทีก็มืดตื้อๆด้วยซ้ำนะคะแต่ว่าเขามีประสบการณ์อย่างนี้เขาทำช่อง YouTube มา6 ปีแล้วนะทำมาตลอดมันก็มียอดวิวนั่นแหละแต่มันมาปังในช่วง2 เดือนนี้ที่เขาเปลี่ยนวิธี การโพสต์ใหม่เปลี่ยนเวลาการโพสต์ใหม่ คลิปของเขานะไม่มีหน้าปกนะคุณไม่มีปกไม่มีตัวหนังสือไม่มีอะไรทั้งนั้นค่ะมีแค่ตัวแบบเหมือนกับแบบเป็นแคปหน้าจออ่ะนั่งอยู่ในรถบ้างในบ้านบ้างอะไรเงี้ยคือมันง่ายมันง่ายมากเขาทำแบบง่ายมากแบบเลยเห็นเลยว่าเฮ้ยถ้าจะทำให้มันง่ายมันก็ง่ายแล้วมันก็ได้ตังค์ได้ด้วยเราเรียนรู้มาเยอะเราไปฟังกูรูมาเยอะเราโดนขายจากกูรูผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายทั้งแหละที่ออกมาเปิดคอร์สสอน YouTube ว่าปกต้องสวย คำพูดอะไรนะ keyword คำค้นหาต้องมีนู่นนี่นั่นคือเรามัวแต่ไปติดอยู่แต่ตรงเนี้ยอุ้ย หน้าปกต้องสวยโอ้ยอะไรคือแบบติดอยู่ตรงนี้จริงๆนะเราโดนขาย คอนเซปต์เนี้ย มากจนเกินไปจนกระทั่งมาวันนี้ที่แหม่มเห็นแล้วว่าคนที่ไม่มีปกคลิป คนที่ไม่ได้จัดไฟสวยคนที่ไม่ได้ใช้แม้กระทั่งไมโครโฟน ใช้แค่โทรศัพท์ iPhone 10 อะ มีผู้ติดตาม 70,000 แล้วจ้ะทำเงินจาก YouTube เขาบอกเดือนที่แล้วมั้ง 9,000 เหรียญไปแล้ว โอ้ยมันเปิดโลกแบบมันเบิกเนตรแบบมากๆเลยเรื่องนี้มันเลยเป็นสิ่งที่แบบอยากจะบอกคุณอยู่เหมือนกันใครที่กำลังจดจดจ้องจ้องและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นผู้หญิงที่อายุจะ50 40อัพขึ้นไปเหมือนแบบเนี้ยนะทำเถอะออกมาทำ YouTube แต่ คุณจะต้องทำมันอย่างจริงจังคุณจะต้องทำมันแบบใส่พลังสุดๆเลย แหม่มก็ยังไม่ได้เป็นคนนั้นแหม่มก็ยังไม่ได้ปังหรอกแหม่มก็ยังไม่ได้ผ่านการสร้างรายได้แต่แหม่ม energy แหม่มมาละแหม่มบอกกับตัวเองเลยว่าทุกอย่างต่อจากนี้ไปจะทำให้มันง่ายจะทำให้มันง่ายที่สุดเพื่อที่ คนที่มาเห็นคลิปแหม่มอะแล้วจะได้รู้ว่ามันง่ายแค่นี้เองแต่เริ่มแรกเลยอะค่ะมันอยู่ที่ตัวเรา ถ้าเราทำให้มันง่าย และเรามีพลังเรามี energy และเราสนุกกับมัน แล้วเราทำอย่างต่อเนื่อง ไม่ต้องคิดเยอะแหม่มเชื่อแหม่มเชื่อแหม่มเชื่อ เชื่อมากๆ วันนี้แหม่มเชื่อแล้วว่า เดี๋ยวเราก็เปิดสร้างรายได้ เดี๋ยวเราก็มีคนติดตาม เดี๋ยวเราก็ทำรายได้ได้จริง ๆ เพราะคลิปแรกที่แหม่มโพสต์ไปเมื่อประมาณ 8-9 วันก่อนน่ะแหม่มโพสต์ไปแล้วแหม่มตื่นมา ก็มีคนมาขอบคุณแหม่มไม่ได้เป็นคนรู้จักเลย สิ่งมหัศจรรย์มันเกิดขึ้น นะคะ ตั้งแต่วันนั้นมาแหม่มก็เลยมีพลังกับตัวเองมากๆในการที่จะทำคลิป แม้คอนเทนต์แหม่มอาจจะไม่ได้เจ๋งไม่ได้อะไรแต่แหม่มไม่สนใจไงว่าใครจะคิดยังไงแหม่มทำเพื่อตัวแหม่มเองแหม่มเพราะแหม่มบอกตัวเองแล้วว่าวันละ1คลิปต้องทำอยู่ตรงไหนก็ต้องทำจะต้องลงวันละ1คลิปจะลงกี่โมงกี่ยามก็ต้องลงและตอนนี้แหม่มก็นั่งอัดคลิปในรถนะคะก่อนจะเดินเข้าไปซื้อของในโฮมโปรเพื่อที่จะไม่มีข้ออ้างนะคะแล้วก็จะไม่ใส่ปก <laughs> ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง มันคือมีความรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้นะช่องโดแดชนะคือแบบพลังเขาดีมากๆค่ะเขาไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเขาสนใจแค่ว่าเฮ้ยชีวิตเขาดีขึ้นเขาไม่ต้องกลับไปทำงานน่ะเขาไม่ต้องกลับไปทำงานประจำเขาไม่ต้องอดอดอยากอยากเขาอยากกินสิ่งที่เขา ต้องอยากเงี้ยนะเขาอยากแต่งตัวเขาอยากไปเที่ยวไปนอนโรงแรมแล้วชีวิตวิถีชีวิตการทำงานการทำงานให้ได้เงินของเขามันเปลี่ยนไปไม่ต้องใช้แรงงานแล้วแต่กลายเป็นว่าใช้ความ สม่ำเสมอใช้ความสร้างสรรค์ในการทำคลิปแล้วมีคนตามเขาเริ่มแรกอะค่ะเขาทำคอนเทนต์ประมาณว่า บอกถึงอาชีพส่งอาหารที่อเมริกาเนี่ยอาชีพการส่งอาหารตามบ้านเนี่ย มันได้รับความนิยมเนาะ คนไทยยังไม่ค่อยเท่าไหร่และเขาก็เลยทำคลิปเรื่องนี้ว่าทำยังไงถึงจะส่งอาหารได้ยังไงเขามีแชร์ด้วยนะว่าค่าใช้จ่ายยังไงเพราะมีคนถามว่าเติมน้ำมันวันละกี่ดอลลาร์เพื่อที่จะได้ ค่าคอมอะค่ะ300 ดอลลาร์ต่อวัน ซึ่งเขาก็ทำมาเรื่อยๆ6 ปีนะเขาไม่ใช่เพิ่งเริ่มทำนะแต่ช่องเขาเนี่ยมันมาปังตอนช่วง2 เดือนมานี้ที่เขาได้เงินระดับแบบเป็นหมื่นหมื่นเหรียญนะคะ เขาก็แชร์นะในช่องของเขาซึ่งแบบอะโชคดีมากที่ได้ไปเจอมันก็เลยเอามาเล่าให้คุณฟังว่าเฮ้ย energy สำคัญ เรื่องอื่นเป็นเรื่องรองทั้งหมดเรื่องอื่นเป็นข้ออ้างทั้งหมด energy สำคัญเราอยากทำและเราต้องทำมันและเราลงมือทำนี่คือคีย์หลักนะคะเพราะฉะนั้นคลิปนี้แหม่มอยากให้คุณได้ประโยชน์นะคะได้ประโยชน์จากการที่เรามาเดิน ไปเดินไปในเส้นทางของการสร้าง YouTube ด้วยกัน มันยังไม่ได้สร้างรายได้ตอนนี้ มันไม่ได้ทำให้คุณรวยเปี้ยงรวยแบบข้ามคืนหรือดังเปี้ยงป้างไม่ใช่ แต่มันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปหลาย ๆ อย่าง และสิ่งหนึ่งค่ะที่แบบมองนะคือแบบเริ่มเบื่อกับการใช้โซเชียลมีเดียเริ่มเบื่อกับการแบบสร้างตัวตนต้องโพสต์ในโซเชียลมีเดียต้องอัพ story อัพ reel เลยแบบเหนื่อยอะแบบมองว่า YouTube เนี่ย มันเป็นตัวตน มันทำให้แบบเป็นตัวตนของแบบได้ง่ายกว่านะคะ ก็ฝากไว้คลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ ไปซื้อของก่อนนะคะ บาย